โครงการ เอ แอล เอส เป็นโครงการที่ดีนะครับ นอกเหนือจากที่เราจะมาร่วมกันทำผลงานแล้วเรายังได้ส่งบุญกุศลไปทำโครงการ เอ แอล เอส นี้นะครับ วันนี้คุณณเองก็ได้มาท้าทายกับภาคสองนะฮะว่ามีโครงการอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็จะช่วยสนับสนุนโครงการละ ห้าสิบ บาทต่อ ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งแอป ซึ่งวันนี้ผมรับคำท้าภาคสองแน่นอนนะครับ เราอยากจะ ผมเองนะครับ อยากจะท้าทายทางเขตของผมด้วยซ้ำว่าแต่ละเขตเนี่ยจะสู้กันหรือเปล่า ช่วยทายมาที่ทางเขตเลย ผมขอท้าทายเขตครับนะครับ ว่าเรามาช่วยกันทำบุญกัน เดือนนี้ เราคิดว่าเราจะต้องมีแอปนะครับ ปริมาณเนี่ยไม่น้อยกว่าเดือนที่ผ่านมา ขอท้าทายเขตทุกท่านครับ สู้ไม่สู้ ครับ
เราทำได้ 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 โอเคภาคสองสู้สู้
บุญภาคสองสู้สู้
อิ่มแอปอิ่มบุญราชดำเนินทำได้ทำได้ทำได้
วันนี้นะคะเขตบรมราชชนนีได้รับคำท้าจากผู้จัดการภาคนะคะ เพื่อที่จะสร้างผลงาน ดี เอ แล้วเราก็นำผลงาน ดี เอ เนี่ยนะคะมาสำหรับเพื่อที่จะสมทบทุนให้กับผู้ป่วยโรค เอ แอล เอส นะคะ พวกเรารับคำท้าไหมคะ
พวกเรา ขอรับคำท้า ผู้จัดการเขตบรมราชชนนี อิ่มแอปอิ่มบุญ
นะคะ Ice Bucket Challenge แบงค์แอชชัวรัน เขตเยาวราช รับคำท้าผู้จัดการภาค พวกเรารับคำท้าเขตไหมคะ
รับคำท้า อิ่มแอปอิ่มบุญ พวกเราเชื่อมั่น พวกเราทำได้ ให้ให้ให้